สวัสดีตอนเย็นนะครับสำหรับเย็นวันนี้วันที่ 19 นะครับ วันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 20 นาฬิกา 37 38 นาทีโดยประมาณครับ ผมจะมาเล่นลูกกลิ้งให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เล่นท่ายืนแบบลงสุดแบบเอาหน้าอกไปชิดกับพื้นนะครับ เอาหน้าอกไปสุดกับพื้นเลยนะครับ เริ่มเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ท่ายืนนะครับ เอาให้นอนราบลงไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่เคยเล่นจะย้อนกลับไปไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับ ผมจะถอยหลังนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ แต่ท่านใดที่ไม่เคยทำอย่าทำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ร่วงลงแล้วกระแทกพื้นเกิดอันตรายได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ทำทุกวัน หมั่นทำเช้าเย็น ทำได้น้อยไม่เป็นไร แต่ขอให้ทำ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าท่านต้องทำได้ เราต้องทำได้ดี อะไรก็ทำได้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ทำไม่ไหว และก็ทำไม่ได้ ต้องทำได้ เพราะเราครบ 32 เหมือนกันครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ